เดี๋ยวซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ได้แก่แบรนด์ของไลท์ปารีสครับนะฮะเป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส แล้วก็ไล่มาถึงรุ่น M322 X Pro นะครับ ฐานลู่วิ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาได้ยาวมากนะครับ ได้ยาวอยู่ที่1เมตร25เซนติเมตรนะครับ ความกว้างเนี่ยวงการนักขายนะครับ เขาก็วัดกันแบบนี้นะฮะ วัดกันอยู่ที่สายพานที่เราวิ่งอยู่ที่45เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของระบบฐานล่างเนี่ยของเขาลึกนะครับ แล้วก็ปรับระดับ soft ได้ครับ เลื่อนสามารถเลื่อนได้เลยนะครับ ต้องการความนุ่มอยู่ที่เท่าไหร่ ไม่มีแรงกระแทกระบบข้อเท้า อันนี้คือส่วนสำคัญครับในลักษณะที่เราวิ่งหรือว่าเดิน แล้วทีนี้เรามาให้กำลังแรงม้าของระบบมอเตอร์ในเครื่องนะครับ ในเครื่องเนี่ยต้องให้เสมอเหมือนกับเบอร์ชัวร์ในกระดาษที่เราให้กับลูกค้านะครับ เดี๋ยวตากล้องซูมเข้าไปที่ฝามอเตอร์ลูกค้าครับนะฮะ โทษนะครับ มอเตอร์ตรงสเปคแน่นอนครับ นะฮะ 3.5 แรงม้า Hot Power Continue นะครับ โอเคครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าจอว่ามีการแสดงผลอะไรบ้างนะครับ ครับ มาดูกันครับว่าหน้าจอมีอะไรบ้างนะครับ ก็รุ่นใหม่เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของหน้าจอใหญ่ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเป็นเรือนกระจก เป็นปุ่มคาร์บอนที่ใหม่เลยนะครับ ทนทานต่อการใช้งาน แล้วทีนี้เป็นเรือนกระจกเนี่ยเป็น backlight LED เนี่ยตัวเลขเนี่ยก็จะทนทานต่อการใช้งานกว่ารุ่นเก่าๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ วงตรงนี้ครับ คือหน้าจอเนี่ยขยายขึ้นมา 8 นิ้วเลย ซึ่งเราดูมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ซึ่ง 6 นิ้วก็เดี๋ยวตากล้องไปให้ซูมให้ดูว่า 6 นิ้วก็คือลักษณะนี้นะครับ 8 นิ้วคือลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือขนาดใหญ่ขึ้น ขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ ก็คือเรามองเห็นได้ชัดเจนขึ้น นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ได้เห็นได้ชัดเจนขึ้นเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของตัวเลขนี่เราขยายใหญ่ขึ้นนะครับ ขยายตามหน้าจอเลย นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะโชว์ในส่วนของ distance ระยะทางกับเวลา นะครับ ดูง่ายมากครับ แล้วก็ ระยะทางกับแคลอรี่ครับโทษนะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะโชว์ในส่วนของเวลา นะครับ แล้วก็ขวามือจะโชว์ในส่วนของ incline กับวัดอัตราการเต้นหัวใจ นะครับ ส่วนด้านบนนี้โชว์ในส่วนของ speed นะครับ ดูง่ายมากเลยทีเดียว ในส่วนของ option ทีนี้ ในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์หน้าจอเราสามารถที่จะโหลดเข้ามาติดตั้งในมือถือ มือถือเสร็จแล้วเนี่ยรองรับได้ทั้งแอป FitJo หรือแอป Zwift นะครับนะฮะเป็นลักษณะที่เราใช้งานกันเนี่ยนะฮะก็ใช้งานง่ายมากในเรื่องของ หน้าจอนะครับ แล้วก็ หน้าจอเนี่ยเราจะวางในส่วนของมือถือได้ครับหน้าจอจะกั้นวางในลักษณะที่เราวิ่งเนี่ยจะไม่ร่วงแน่นอนครับเพราะว่า ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ ในส่วนของการใช้สอยหน้าเครื่อง ใช้สอยง่ายครับปุ่มวิธีคีย์ลัดเนี่ยมาหมดมาเต็มเลยนะครับ3กิโลเมตร6กิโลเมตร9กิโลเมตรสั่งการด้วยระบบวิธีลัดได้วิธีลัดก็ในส่วนของที่มือก็มีนะครับ speed มือได้เลย ส่วนด้านขวามือก็จะโชว์ในส่วนของยกสูงความชันนะครับความชันได้เลยนะครับหน้าจอก็สั่งการได้ความชันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแต่เราสั่งการได้เลยนะครับมาพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่เล่นหรือมือใหม่เล่นเนี่ยก็จะมีตัว safety เวลาหยุดฉุกเฉินดึงได้เลยนะครับไม่อันตราย หรือลักษณะที่เราเล่นส่วนตัวได้ครับเลขอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเราฟังเพลงเนี่ย ไร้สายได้เราไม่ต้องมาเชื่อมต่อ นะครับมาเชื่อมต่อในส่วนของสายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ การใช้งานเนี่ยบอกเต็มๆเลยว่าใช้งานแบบง่ายมากนะครับลูกค้าครับไม่ยากหน้าจอเนี่ยเราสามารถที่จะถ้าโหลดเข้ามาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ start stop เครื่องได้เลยที่มือถือเรานะครับ ครับโอเคครับก็ นี่แหละครับโปรโมชั่นดีๆที่สมชายอยากจะคืนกำไรให้กับลูกค้าเป็นราคาโรงงาน ก็ เชิญทุกท่านให้มาเล่นะครับ เชิญทุกท่านให้มาเล่กันที่ โชว์รูมอยู่ที่เลยโรงเรียนเทพมิตรมาประมาณ500 เมตรนะครับ คือให้มาเล่กันก่อนหรือว่าสั่งก็ได้นะเราไปส่งเลยนะครับสมชายสวัสดีครับผมสมชายสวัสดีครับ